สวัสดีครับน้องๆ วันนี้หลังจากไปขอแลก Engineer กับน้องสาวมา และน้องบอกว่า Large Firework Cameraman คือตัวอ่อน พี่ไม่ยอม เดี๋ยวพี่จะไปแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้อ่อน มาใส่เข้ามา มาบังอีก ใส่มายัง โอเคเซตนี้นะ ใส่พร้อมยัง อีกคนนึงไปไหน โอเคข้างหลัง ไปเข้าเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยครับน้องๆ ห้องไหนเร็ว เดี๋ยวพี่หมุนไป ไปเลยโก้ มา ดูว่ามันไม่ได้กาก ใครบอก Large Firework Cameraman กากบ้าง ไหน มาเถียงกับพี่เลย อย่ามันดูถูกมันนะว่ามันกาก โอเคทำไมโหลดนานจังเลย มาละไหนแม่นะครับ ไหนแม่ไหนแม่ auto skip ด้วยนะ มา Laser Cameraman ตรงนี้ดีกว่า มุมนี้มุมเดิม ไปเลยนะครับ มันนานจังเลยอ่ะ เร็วๆหน่อยสิ นับเวลาช้าจังเลย โอเค ก็ปิดยัง โอเค แนะนำว่าลงเยอะๆ อย่าเปิดไอตัว effect skill นะครับ คอมอาจจะไปได้ มือถืออาจจะไปได้ วางตัวเงินเลย น้องๆหนูๆ มาวางตัวเงินข้างหลังเลยครับ3ตัวนะ เล่นตามพี่แล้วจะดีเอง แล้วนั่งเขาไปทำอะไรของเขาอะ <laughs> วางแอบอะไรของเขาคนเดียวตรงนั้นนะ นามิ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้นามิดูว่า มันไม่ได้อ่อน เข้าใจไหม เข้าใจไหม มันไม่ได้อ่อน มาดูนี่ วางให้ครบ3ตัวเลย เฮ้ยมันช้าจังเลยอ่ะ ไม่เล่น Nightmare นานแล้ว มันเดินช้ายัง วางให้ครบ3ไปเลย อัปเกรดไปตัวหนึ่ง อัปเกรดไปตัวหนึ่ง โอเค อัปเกรดเสร็จแล้วมาอัปเกรดตัวเลเซอร์นะ เอาแล้วมีใครอัปเกรดเลเซอร์ไปแล้วเนี่ย บอกให้อัปเกรดตัวเงิน โอเค อัปเกรดตัวไป เสร็จแล้วเรามาอัปเกรดตัวเงินให้ครบเลยครับ200ทุกตัวนะจ๊ะ อัพไปเลย เดี๋ยวพี่แบกเองคลิปนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ใช้เลเซอร์ เฮ้ยไม่ใช่ดิ Large Firework Cameraman เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้มาแบกเอง ใครมาบอกว่าตัวมันอ่อนบ้าไปแล้ว อัพอะไรดี อัพ600ไหมอัพ600ก่อนเลยเลเซอร์ปะ จีมันเข้าไป บอสมันออกมาแล้ว โอเค หลังจากนั้นไปอัพ500ทุกตัวดีกว่าปะอัพปะไม่ต้องกระโดดครับ เร็วครับ คุณไปวางสักไกลเลย โอเค ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ Nightmare พี่บอกเลยว่า Large Firework เนี่ย ชิวๆ เล่นได้ชิล อาจจะไม่เก่งเวอร์ เหมือนเชฟ เหมือน Spider TV เหมือนทีวีน้ำแข็ง อะไรพวกนั้น เหมือน Godly เก่า แต่พี่บอกว่าเป็นอีก unit หนึ่งที่เลือกใช้ได้ในโหมดนี้นะครับ เลือกใช้ได้นะ อัพอะไรดี อัพอะไรดี อัพ800ไปก่อนปะอัพ800ไปหนึ่งทีปะ อัพ800ไปหนึ่งทีปะ โอเค แล้วไงต่อดี ดูดิ ดูดิมันยังไหวไหมถ้ามันยังไหวเรายังไม่ต้องอัพนะ ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวพี่วางพูนะ แล้วน้องๆวางพูข้างพี่อัพ1,000อีกทีนึงก่อนดีกว่า อัพ1,000ปะ จะได้ครบ step ตัวเงิน800กับ1,000ปะ โอเค แล้วก็วางตัวพูเลย วางตัวพูเลย วางข้างๆพี่นะครับน้องๆติดๆเส้นหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งกันวางนะ วางไปเลย แล้วก็อัปเกรดรัวๆ เห็นปะไอ้ปืนโต2กระบอก โคตรเท่ เฮ้ยแล้วนามิเขาไปทำอะไรอะ นามิมันช้าจังเลยอะ เราจะไหวไหม มันมาแกล้งนี่หว่านามิอ่ะ มันบอกว่ามันตัวอ่อนแล้วมันก็แกล้งไง มันจะแกล้งให้แบบว่าแพ้ใช่ไหม มันจะแกล้งให้เราแพ้แบบจะได้บอกเอ้ยอ่อนจริงนะ ตัวไม่ได้เก่ง ดูเห็นไหมเขาว่าเขาวางบอกให้วางชิดๆดูเขาวาง ขวางทาง วางเกะกะมาป่วนช้าๆตรงนี้ ไอ้ตั้งคลิปนี้แพ้นี่ผมเตะนะ ผมเตะนามิออกเลยนะ ผมไม่เอานามิมาเล่นแล้วนะ มันมาป่วนนี่หว่าตัวเนี้ย มันร้ายเนี่ยมันร้าย นามิมันร้าย โอเค ยังไงต่อดี แล้วเอาให้ตันก่อนเลยโอเคปะเอ้ย ใครวางตัวที่4แล้วอะ ไม่ไปอัพตัวเงินก่อนดิ ไปอัพตัวเงิน800 1,000ให้ครบทุกตัวก่อนดิ โอเค wave 12ก็ยังชิลเนาะ ไม่เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดนะครับ เป็นไง ตัวมันโหดปะ ใช้ได้นะ ดู คือมันเอามากับไอเลเซอร์เขียวเนี่ย คือตอนเนี้ย กินกับอะไรก็อร่อย คือแบบเอาไปผสมกับเซตไหนคือโหดอะคือมันมี slow คือตัวอื่นๆบางตัวมันไม่มี slow ใช่ไหม พอเอาไอเลเซอร์เขียวไปเนี่ย คือแบบคู่กับอะไรก็อร่อย โอเค อัพ800 1,000ไปเลย แล้วก็ อย่างสมมุติว่าเราลง Nightmare ใช่ไหมครับ สมมุติเราเลือก unit มา อ่ะ unit ตัวนี้เป็น key หลัก แล้ว unit นั้นใช้เงินไม่เยอะ พี่จะแนะนำว่า Santa TV Man เนี่ย อัปเกรดแค่ถึงขั้น 1,000 พอ โอเคไหมเนี่ยถึง 1,000 พอ 2,000 3,000 6,000 ไม่ต้องไปอัพ เงินมันเหลือๆ อย่างเนี่ย Large Firework เนี่ยพี่บอกเลยว่า สบาย คือแบบไม่ต้องไปอัพใช้เงินเยอะอะ ดูเขาวางเกะกะเราเห็นปะ ก็คือใช้แค่ 1,000 พอ เงินเหลือ ตรงนี้ก็ได้ เป็นตัว mythic ที่ใช้เงินอัพน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้หายากด้วยเพราะว่าไม่มีให้สุ่มแล้วเพราะว่ามันมีคนนึงมันสุ่มไปแล้ว1,000 กล่องแล้วมันออกแค่2ตัวไปหาดูได้ <laughs> มันมีคนเกลือไปแล้วครับมันหายากมากเพราะว่า มันมีคนเกลือสุ่ม 3,000 แล้วไม่ออกเลยออกแค่2กล่อง ก็เป็น unit ที่น้อยกว่าเชฟนะหายากนะในอนาคต อาจจะทำราคาได้ดีกว่าเชฟนะครับเพราะว่าเป็น unit ที่มีน้อยกว่า ก็ใครมีไว้ไม่รีบขายไม่รีบใช้เงิน เก็บดองไว้สะสมนะเพราะพี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ กำลังเก็บสะสมตัวนี้ไว้นะครับ ช่วงนี้กำลังถูกคนยังไม่ค่อย รู้ราคามันเนาะคนยังแบบ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันพี่ก็เนี่ยแหละ เขาเรียกว่ากอบโกย ตุนไว้ตอนมันถูกๆเดี๋ยวตอนมันแพงค่อยเอามาเลหลัง แต่พี่คิดว่าน่าจะแพงนะในอนาคตอะพี่ว่าน่าจะแพงกว่าเชฟนะครับเพราะจำนวนมันมีน้อยกว่านะจำนวนมัน 40,000 กว่าเชฟ 50,000 ความเก่งก็ไม่ได้ขี้เหร่นะดูดิ ดู ตุ่มตามตุ่มตาม ยิง สบายอ่ะเห็นปะแล้วดูเซตนี้ที่พี่ใช้นะครับ แฟนตาทีวีบูทเงิน เลเซอร์เขียวเคลียร์ต้นเกมให้แล้วก็ LARGE FIREWORK Cameraman เป็นตัว key หลักเลย damage หลัก แล้วที่สำคัญคือไม่ใช้ตัวกัน stun ไม่ใช้ตัวแก้ stun เอามาช่วยเลย เพราะว่าเราโหดไง ตัวเราโหดเราไม่ต้องแก้ stun เราไม่กลัว ใครจะ stun เราก็ยิงใส่หน้ามันเลยยัดเข้าไป โอเค ก็ไม่เหนื่อยนะพี่ดูรู้สึกว่าชิลมากเลย ใครบอกว่ามันกากไม่มีอ่ะแต่ถามว่ามันเก่งเวอร์ไหมก็ขอบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งเวอร์แบบเวอร์วังแบบอู้เวอร์มากพี่เอาตัวเนี้ยแหละเอาลง Endless Mode ได้ top 1โอ้เป็นไปไม่ได้นั่นน่ะมันไม่ใช่อยู่แล้วแต่ สำหรับพี่คือ Nightmare เนี่ยเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ใช้ในการตัดสินตัวละครได้เลยว่าตัวนั้นอะ work ไม่ work ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ถ้าตัวนั้นสามารถเป็น key หลักวางตัวเดียวแล้วแบบพาผ่าน Nightmare ได้พี่บอกว่าตัวนั้นอะเป็นตัวที่ดีแต่อาจจะไม่เก่งเวอร์แค่นั้นอย่างที่บอกนะครับ แต่เป็นตัวที่มีแล้ว ไม่เสียแน่ไม่เสียของแน่นอนใช้ได้คุ้มแน่นอน โอเคตอนนี้เห็นปะ ดูดิออกมาก็ยิงออกมาก็ตุ้มตามไป ออกมาก็ตุ้มตามเฮ้ยหลบหน่อยดิเฮ้ย หลบหน่อย หลบหน่อยเอ้ย บังอีกอะมาป่วนนะช้าได้ตัวเนี้ย ถ้าคลิปนี้แพ้นะ ไม่ได้แพ้เพราะ LARGE FIREWORK นะแพ้ว่าคนนี้ดูหน้ามัน นี่ไอ้ข้างหลังนี่ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ แพ้เพราะไอ้นี่ ถ้าคลิปนี้แพ้นะแพ้เพราะไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ ไอ้จอมป่วนเลยเนี่ย วางก็วางเกะกะไอ้ตัวเงินก็ไปวางอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้น โอเคก็ slow ไปมีเลเซอร์เขียว slow ก็ยิง damage มันเป็น damage วงกว้างด้วยนะครับยิงได้หลายตัว โอเคอันนี้พี่ไม่ได้เปิด กราฟิกมันนะเพราะว่า ถ้าลงคนเดียวอ่ะพี่ว่าไหวนะแต่นี่มันมี ถ้าลงวางครบหมดใช่ไหมมันจะมี45กระบอก มันจะมี45ตัวไม่45กระบอกดิมันจะแบบว่า โอ้โหโดนแย่งที่อีกอะ ขอวางหน่อยนะครับ มันจะแบบว่ากระตุกมากเลยนะครับ เหมือนน้องบางคนเคยน่าจะลองเล่นเชฟแล้วใช่ไหมแล้วแบบไปกับเพื่อน5คนอ่ะ แล้วเปิดแบบว่า effect skill อ่ะโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะว่า lag ขนาดไหน นี่ wave 28มันยังเดินไม่ถึงโค้งแบบหลุดออกมาตรงโค้งเลยถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้เป็น mythic อีกตัวหนึ่งที่ น่าหามาเล่นนะ ฟาร์มชิวๆไม่ต้องเอาแบบว่าจบไวเป็น damage แบบเฮ้ยจบไวเวอร์อะแต่คือถ้าแบบเล่นง่ายเห็นปะเล่นไม่ยากเลย หรือใครกลัวพี่ผมกลัวโดน stun แล้วหลุดไปหลังบ้านอ่ะก็พกตัวแก้ stun มาก็ได้ครับเห็นปะช่องว่างเหลือ2ช่อง ไม่รู้จะใส่อะไรเลยเนี่ย แค่นี้ก็ชิวๆแล้ว Nightmare เหมือนเห็นคนบอกว่าตอนนี้ดีเจโดน nerf ด้วยใช่ไหมครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะพี่ยังไม่ได้ลองในโหมด Nightmare นะดีเจเดี๋ยววันไหนว่างๆมาลองให้นะครับว่าดีเจมันยัง god อยู่ไหม แต่ก็ถ้าโดน nerf ก็คงอาจจะอ่อนลงแต่จะอ่อนลงมากแค่ไหนเดี๋ยวมาค่อยทำวิเคราะห์กัน ส่วนตอนนี้มาดูตัวโปรดพี่ก่อนว่า ไหนใครบอกอ่อนดูดิ อ่อนตรงไหน ไหนอ่อนตรงไหน บอกหน่อยดิมันอ่อนตรงไหน ไม่ได้อ่อน ดูดิ ยิงหน้ายู่หมดเลย เละเทะหมดเลยบอส 2.0 ก็เละเทะ โอเค วางไม่กี่ตัวกันแล้วครับผม โอเคพี่วางตรงนี้ ตอนมันชักปืนเหมือนเราแบบ มันบังทางวางเลยด้วยนะ แต่ระยะมันสั้นนะน้องดูเห็นไหมระยะมันอะดูนะ วงมันแคบมากนะพี่ว่าแคบไปหน่อยนะ ผู้พัฒนา buff มันหน่อยอะเรื่องระยะ แล้วก็วงขอบวงมี slow เหมือนเชฟนะแล้วก็ damage เพิ่มอีกสักนิด โกงเลย อ้อนวอนให้ buff มันหน่อยนะเป็นตัวที่ชอบมากเลยอะชอบโมเดลมันอะ ตัวเล็กก็ถือปืนเบลเลอร์เลย มันเหมือนในเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ ดูดิสวยไหม สวยไหมครับน้องๆว่าสวยไหมพี่ขอถ่ายรูปไปหน่อยนะ ใช้ได้เลยอะ แล้วเมื่อกี้ <laughs> วางตัวไหนไปลืมอัพเกรดยังไม่ตันเลยหาไม่เจอออกอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โห ยิงกันบุ้มบั่มบุ้มบั่ม บุ้มบั่ม โอเค ก็รอมันเคลียร์เดียวเลยไม่มีอะไรยากเลยเห็นปะ คือเล่นง่ายมาก Nightmare เหรออันนี้ Nightmare จริงปะเนี่ยนึกว่า easy ใช่ปะนึกว่า easy ดูดิ ทำไมแบบมันเคลียร์ง่ายจัดขนาดนั้นน่ะเฮ้ย มันตัวอวยแล้วอันนี้มันก็อวยเกินเบอร์ไปแล้วใช่ไหม แต่มันเป็นตัวอวยของพี่นะตัวเนี้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมันวิ่งอ่ะอ๋อคนเหรอ wave 36ก็ ยังผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ไม่มีอะไรน่าซีเรียสดูมันเจอ ปืนตุ้มตามตุ้มตาม ยิงกันเละเทะตุ้มเป๊ะ มาเลยแบบนี้บอกเลยไม่มีแพ้อ่ะบอกเลยถ้าแพ้อ่ะ อมขี้มาพ่นใส่หน้าพี่เลยตาเนี้ย พี่บอกเลยว่าถ้าเราแพ้นะ ถ้าเราแพ้อ่ะดูโคตรชิลดูดิ wave 38หวายครบไปไม่มีแพ้จะไปแพ้อะไรดูดิหลุดมันไม่โค้งนี้เลย ไม่ต้องใช้ตัวแก้ประตันด้วยถ้าแพ้ก็อมขี้มาบ้วนใส่หน้าพี่เลยบ้วนใส่เลยอะเอามันเหลวๆเป็นก้อนมาเลย จัดมาได้หมดอะ พี่ยอมได้เลยอะถ้าน้องๆอมมาได้นะ โอเค ดูชิลเกินอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกคุณหยามไอ้นี่เกินไปแล้วเห็นปะ ตัวผู้แดงเนี่ยไม่ใช่ขี้นะครับ ดูยิงพังหมดโอเควางครบ15ตัว ขายกินเลเซอร์เลย แล้วก็มาวางอีก วางให้เยอะนะครับวางไปเลย โอเคนะ แล้วก็ดูไว้นะครับดูครับนะครับเลมอนดูไว้นะครับว่ามันไม่ได้อ่อนโอ้แล้วมาวางใครมาวางตรงนี้เนี่ยโอ้โหวางตรงทางออกเลยเอาเพราะแบบออกมาคือยิงยัดเลยใช่ปะ เราทำแบบโหมด Nightmare เป็นกลายเป็นโหมด easy เลยเห็นปะ ด้วยตัว Firework Cameraman ใครวางครบไปแล้วขายตัวเงินแล้วกันไป ขายตัวเงินไปให้หมดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วางมันให้ครบเลย45ตัว ถ้าลง5คนนี้น่าจะกี่ตัว60ตัวเนี่ยเต็มฐานเต็มมั่วทั่วตัวเหลงไปหมดเลย โอเค wave 42แล้วก็ยังชิวเห็นป่ะครับพี่บอกแล้วว่าชิว เฮ้ยก็อย่าค้างดิตกใจ โอเค ไม่มีอะไรมีปัญหานะไม่บอกแล้ว ง่าย combo นี้ใครๆก็เล่นได้ใช้เงินถูกมากเลยเห็นว่า Large Firework อะ ใช้เงินถูกถูก ในการอัปเกรด โอเค wave 43แล้วครับ เห็นไหมครับว่า ไม่มีปัญหา โอเค ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆปล่อยมันออกมาดู มันก็ ยิงพังหมดดูดิ คือแบบยิงพังหมดอ่ะไม่เหลือซาก คือแบบไม่เหลือให้อะไรให้แบบว่าได้ลุ้นเลยว่าแบบอุ้ยฉันอยากจะแพ้จังเลยตาเนี้ย ยังไงครับ Toxic Mutant ก็อย่างง่ายนะเห็นปะ wave 45ก็อย่างง่ายเห็นครับเห็นปะครับพี่บอกแล้วไม่ยากขายหมดเลยตัวเงิน โอเคตรงไหนดี ขอวางตรงนี้เลยแล้วกัน มัน easy อ่ะเบื่อมันไม่แพ้อ่ะ บอกแล้วว่าตัวอวยของพี่นะครับ น้องคนไหนมีเก็บไว้หาเล่นนะ Large Firework Cameraman ตัวเจ้าปืนใหญ่ เจ้าปืนใหญ่ โอเคเมื่อกี้พี่วางตัวไหนไปอ่ะ อัปเกรดมาหน่อยดิตัวนี้เหรอ โดน stun โอเค wave 46แล้วก็ยังชิลมาก ไม่ต้องอัพหมอไม่ต้องอัพหมอเลยไม่ต้องวางหมอเห็นไหมครับว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะใช้ตัวนี้ วางเพียบ โอ้โห เราจะแพ้ไหมเนี่ย ไม่มีทางอ่ะนะใช่ปะ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่มีทางครับตอนนี้ ถ่ายรูปไว้สวยๆวางเยอะจัด โอ้เคลียร์ชิลมากเลยน้องดูดิ ไม่ได้เดินครับพี่บอกเลยไม่ได้เดิน เดี๋ยวเราดูดิบอสไมเคิลแจ็คสันเราจะสามารถเคลียร์มันไหวไหม เราจะสามารถเคลียร์มันไหวไหมเฮ้ยตัวนี้หลุดมาไกลเลยเนี่ยไกลสุดแล้วปะ Toilet 4.0 เนี่ย ยังไงดีตันเฮ้ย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 มาไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมาไง เฮ้ยไม่ใช่หยุดหยุดหยุด เฮ้ยหยุดไม่หยุด เอ้า เฮ้ย